ชาวธนูนะคะ โอ้โห มีเรื่องเครียด มีเรื่องต้องตัดสินใจ มีเรื่องต้องเดินเอกสารไปยุ่งเกี่ยวกับการเดินทาง ช่วงนี้อาจจะต้องนะคะ เช็คเรื่องรถ ใบขับขี่ สอบ ใบขับขี่ หรือสอบเกี่ยวกับเข้างานสอบการ อ่า การเดินทางหรือเอกสารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ นะคะ ต่อวีซ่าพาสปอร์ตใดๆนะ ต้องทำนะ รอบคอบนะ การเดินทางมีดวงเดินทางเร่งด่วน การเดินทาง ความรักดีลูกหลานดีจ้ะ เพื่อนฝูงดีจ้ะอ่ะไพ่รอบข้างดีมาก เพื่อนฝูงมิตรสหายคนใกล้ตัวคนรัก อ่ะแต่ระวังทะเลาะกับคนในบ้านนะจ๊ะ จิตใจสับสนวาวุ่นเกี่ยวกับเรื่องงาน คิดเรื่องเงินจะได้เงิน คิดเรื่องโชคลาภจะได้โชคลาภ แต่กับคนรักเนี่ยปลายสัปดาห์ระวังมีปัญหากันด้วยคำพูด แต่ต้นสัปดาห์ดีนะคะ ความรักดี แต่ปลายสัปดาห์ให้ระวังทะเลาะกัน หรือคนรักไม่สบาย นะคะ มีโอกาสได้ไปยุ่งกับโรงพยาบาลนะคะ หรือจะได้รวมตัวหมู่ญาติ แต่การเงินเป้าหมายคือ เงินนะคะ อยากมีโชคมีลาภนะคะ โอเค การเดินทางมีดวงเดินทางช่วงนี้จิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวพร้อมชนพร้อมไขว้ นะคะ โดยเฉพาะเรื่องงานเนี่ยพร้อมสู้นะคะ จิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ กล้าหาญมากนะคะ การเงินดีค่ะ เพื่อนฝูงคนใกล้ตัวจะหยิบยื่นโอกาสดีๆเกี่ยวกับการลงทุนให้ การงานถือว่าคุณเป็นคนที่รักงานนะคะ รู้จักวางแผนหน้าที่การงานแล้วการหน้าที่การงานจะทำให้คุณได้เก็บเงินเก็บทองมากขึ้นนะ แต่เจ้าของดวงชะตาช่วงนี้ระวังอารมณ์กับคนในบ้านอย่าใจร้อนอย่าใช้คำพูดแรงๆ ถ้าใครมีคนรักอยู่ห่างไกลคนรัก จะกลับมาหา นะคะ ถ้าโสดจะได้เจอแต่ก็ในเรื่องของความรักก็สามวันดีสี่วันไข้ก็ถือว่ายังดูกันไปยาวๆนะคะ โชคลาภมีจากรถยนต์ที่คุณนั่งเลขหน้าไพ่นะคะ เลขใกล้ตัวคือสื่อนำโชคนะคะ เลขคำนวณ หนึ่งหนึ่ง สี่ หนึ่งหนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งเก้า สี่เสริมดวงให้ใส่แดงใส่เขียวหรือน้ำเงิน ทำบุญเสริมดวง ทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับโรงพยาบาล หรือบริจาคเลือดถ้าคุณสุขภาพแข็งแรง นะคะ สุขภาพของคุณระวังปวดต้นคอหัวเข่าปวดหลัง นะคะ อย่าขับรถเร็วนะจ๊ะ ช่วงนี้ใจร้อนนะ อ่า ค่อนข้างที่จะ ใจร้อนแล้วก็ขี้หงุดหงิดนะคะ กับคนในบ้านหรือว่าบางครั้งก็ทะเลาะกับตัวเองนะ <laughs> สับสนนะอ่ะธนูนะคะ ถือว่าเจ็ดวันนี้ก็ถือว่าวันที่ควรระวังนะคะ รอบคอบก็คือวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง จะรู้จักเก็บเงินวางแผนการเงินรักเงินนะคะ สิบสาม สิบสี่ ให้ระมัดระวังอารมณ์และคำพูดกับคนในบ้าน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ จะได้โชคได้ลาภจากเลขเก่าเลขเบิ้ลเลขซ้ำนะคะ โอเค ขอให้คุณมีโชคมีลาภได้เงินได้ทองเข้ามือแบบง่ายๆนะจ๊ะ รัฐธนูนะ ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆจ้า